คุณผู้ชมครับวันที่ 31 พฤษภาคม หรือว่าวันนี้ของทุกปีนะครับคือวันงดสูบบุหรี่ โลกนะครับซึ่งเป็นวันที่จะทำให้ผู้คนนั้นได้ตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่นะครับซึ่งในปีนี้นะครับประเทศไทยก็รณรงค์ไปในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตรายนะครับเพื่อที่จะพยายามสร้างความเข้าใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีความพยายามสื่อสารว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนซึ่งในความจริงแล้วทั้งสองชนิดนั้นถือว่ามีสารนิโคตินในปริมาณที่เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็สามารถเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังในหลายๆระบบในร่างกายด้วยซึ่งในเวลานี้นะครับก็มีประชาชนหรือว่าประชากรเนี่ยที่สูบบุหรี่ชนิดนี้อยู่เนี่ยราวๆสิบล้านคนนะครับหรือว่าคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับซึ่งถือว่ายังเป็นเพียงแค่เยาวชนเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้อาจจะลองย้อนถามคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นเคยสูบบุหรี่หรือว่าเห็นคนอื่นๆสูบบุหรี่ในวัดกันหรือเปล่าครับที่ต้องถามแบบนี้นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับก็คือวันที่สามมิถุนายนยังไปตรงกับวันวิสาขบูชาแล้วก็เป็นสัปดาห์เรื่องของวันพระพุทธศาสนาด้วยนะครับซึ่งในพื้นที่ของวัดเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความพยายามรณรงค์ให้เป็นพื้นที่ในการลดละเลิกการสูบบุหรี่นะครับเพราะปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะว่าแม้กระทั่งพระสงฆ์เองหลายๆรูปเองก็มีอาการอาพาธจากสาเหตุสำคัญนั่นก็คือการสูบบุหรี่นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับหลายโรคที่มีปัจจัยเสี่ยงมาจากบุหรี่ก็อย่างเช่นถุงลมโป่งพองมะเร็งปอดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดรวมถึงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับซึ่งหลายสิบปีที่ผ่านมาก็เลยมีความพยายามรณรงค์ให้คนไทยนั้นสูบบุหรี่น้อยลงหนึ่งในวิธีการที่ถูกกำหนดออกมาเป็นกฎหมายก็คือการกำหนดสถานที่ห้ามสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดและศาสนสถานเป็นหนึ่งในห้าสถานที่ห้ามสูบบุหรี่ตามกฎหมายแต่ว่าก็มีความท้าทายอยู่มากเลยครับว่าวัดนั้นจะเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ได้จริงหรือไม่เพราะไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เองหรือว่าคนทั่วไปเวลาไปทำงานบุญก็ยังเห็นการสูบบุหรี่เป็นปกติแม้จะไม่มีประกาศจากมหาเถรสมาคมออกมาชัดเจนนะครับซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลพระสงฆ์โดยตรงว่าห้ามพระสงฆ์สูบบุหรี่แต่พระผู้ใหญ่ในมหาเถรสมาคมหลายรูปก็เห็นตรงกันว่าให้ทำตามกฎหมายของบ้านเมืองซึ่งกำหนดให้วัดนั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ปลอดบุหรี่ครับ ทีนี้มาดูนะครับว่ายังมีอะไรอีกบ้างที่ถูกกำหนดให้เป็นสถานที่ห้ามสูบนะครับนอกจากวัดก็จะมีโรงพยาบาลโรงเรียนสวนสาธารณะสถานีขนส่งสาธารณะล้วนเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สิบเก้า มาตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าสิบสาม ซึ่งกำหนดให้ทั้งเจ้าของและก็เจ้าของสถานที่นะครับต้องปิดป้ายเขตปลอดบุหรี่ให้ชัดเจนและผู้ใดที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทแต่สำหรับวัดต้องยอมรับนะครับว่ามีข้อท้าทายพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าจะเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ได้นั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะฮะเนื่องจากควบคุมได้ยากเพราะทั้งมีการสูบทั้งคนแล้วก็สูบทั้งพระทั้งตามงานบุญงานศพซึ่งจะจัดขึ้นที่วัดโดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะฮะซึ่งเราก็มักจะพบการสูบบุหรี่ในวัดเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ขณะที่รายงานผลการสำรวจพฤติกรรมของสามเณรในแผนกสามัญศึกษาโรงเรียนปริยัติธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับพบว่าสามเณรอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะสูบบุหรี่ครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูบบุหรี่ไฟฟ้าและเลือกสูบในกุฏิถึง ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ได้เห็นภาพก็คือในขณะที่ สามเณร รูปหนึ่งนะฮะเดินเข้าไปหาพระสงฆ์เจ็ดรูปเนี่ยครับจะมีพระสงฆ์สามรูปในนั้นนะฮะที่สูบบุหรี่ซึ่งก็ถือว่ามีอิทธิพลต่อสามเณรไม่น้อยเลยนะครับประกอบกับความเชื่อที่ว่าการสูบบุหรี่นั้นไม่ผิดพระธรรมวินัยโดยตรงไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการสูบบุหรี่นั้นยังไม่ได้ถูกบัญญัติไปว่าจะผิดพระธรรมวินัยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับแต่ว่าล่าสุดผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพระธรรมวินัยก็ได้ออกมาตีความว่าในเรื่องของการสูบบุหรี่นั้นอาจจะเข้าข่ายผิดศีลห้าหรือว่าไปละเมิดในศีลห้านะครับเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการทำร้ายตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้สุขภาพของตัวเองนั้นแย่ลงไปจนถึงการทำร้ายผู้อื่นเนื่องจากว่าการสูบบุหรี่นั้นควันของบุหรี่ก็จะไปทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ไม่แพ้กันเลยครับ ทีมข่าวได้สอบถามไปที่พระวิสิทธิตวิสิทโธนะครับอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ครับซึ่งตั้งคำถามว่าการสูบบุหรี่ในนั้นผิดศีลห้าหรือไม่ พระอาจารย์อธิบายว่าการทำงานวิจัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาซึ่งอาจจะเข้าข่ายทำให้ศีลด่างพร้อยโดยดูที่เจตนาครับ เจตนาที่ว่าก็คือการทำในสิ่งที่ไม่ให้ร้ายต่อตนเองและผู้อื่นแต่หากมีเจตนาทำแล้วเกิดการเบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายสุขภาพร่างกายตนเองหรือว่าผู้อื่นนั้นแม้ว่าการสูบบุหรี่ไม่มีบัญญัติในพระธรรมวินัยก็จริงครับแต่พระธรรมวินัยนั้นพระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นเพื่อการแก้กำหนดแนวทางไปสู่การเจริญสติและการหลุดพ้นอะไรที่จะเป็นอุปสรรคต่อการหลุดพ้นพระพุทธเจ้าก็จะบัญญัติเป็นพระธรรมวินัยในสมัยพุทธกาลอาจจะยังไม่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ไปชี้ชัดว่าการสูบบุหรี่นั้นมีโทษต่อร่างกายลองไปฟังคำอธิบายกันครับ
ถ้าความเมตตากรุณาคือความปรารถนานะครับปรารถนาใดปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขและให้ตัวเองมีความสุขด้วยเนี่ยนะครับแล้วเราก็พูดถึงว่าการไปเบียดเบียนข้อที่หนึ่งเนี่ยมันทำให้คนอื่นมีความสุขไหมอ่ามันไปทำร้ายชีวิตของคนอื่นเนี่ยมันผิดไงก็มันผิดศีลไงฉะนั้นอะไรที่มันไปบอกว่ามันมันไม่ไปการสูบบุหรี่เนี่ยถามว่ามันเป็นเมตตาไหม <laughs> ใช่ไหมถ้าอย่างนี้เนี่ยเราวิเคราะห์กันเชิงอย่างนี้คือวิเคราะห์เรื่องของเจตนาคำว่าเจตนาเนี่ยคือเวลาบัญญัติข้อวินัยหรือบัญญัติศีลขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่เจตนาฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันเป็นเจตนาที่ดีเจตนาที่ถูกต้องอ่าเป็นยาอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เป็นเหตุผลว่าถ้าเกิดว่าเราพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่เป็นยาล่ะ มันเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจมันก็ต้องยอมรับว่านี่มันนำไปสู่การ ผิดศีลนะนำไปสู่การ เบียดเบียนคนอื่นนะ
พระอาจารย์ยังบอกอีกนะครับว่าหากจำนวนพระสงฆ์ที่สูบบุหรี่มีน้อยลงพระสงฆ์ที่อาพาธก็อาจมีสัดส่วนที่น้อยลงไปด้วยนะครับดังนั้นพระพระก็ควรออกมาพูดเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้รับฟังคนที่มาบวชก็คือคนในชุมชนควรเน้นย้ำว่าวัดนั้นเป็นเขตปลอดบุหรี่ใครมาวัดห้ามสูบรวมถึงพระสงฆ์เองด้วย สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับประเทศไทยมีพระสงฆ์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน รูปมีตัวเลขว่าพระสงฆ์เกินกว่าครึ่งหรือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นอาพาธนะครับต้องรับการดูแลและก็รับยาส่วนที่เหลืออยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีความเสี่ยงที่จะอาพาธด้วย เพราะว่าเรานั้นมีพระสงฆ์ที่มีสุขภาพดีเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นนะฮะถ้าดูจากตัวเลขซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้พระสงฆ์อาพาธด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี เช่นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือดนั้นมีจำนวนมากขึ้นก็คือเรื่องของการฉันอาหารที่ญาติโยมถวายและก็เรื่องของการสูบบุหรี่ครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกนะครับว่าตั้งแต่คณะแพทยศาสตร์ได้สร้างโรงพยาบาลสงฆ์มีพระเข้ามารักษาเกิน หนึ่งหมื่น รูปต่อปีครับจากเดิมที่มีอยู่ สามหมื่น รูปต่อปีส่วนใหญ่อาพาธเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังขณะที่การสูบบุหรี่ก็เป็นสาเหตุของโรคปอดหัวใจหลอดเลือดพระสงฆ์ก็เหมือนกับฆราวาสนะครับที่เข้ามารับบริการมากขึ้นอุบัติการของผู้ป่วยนั้นเพิ่มขึ้นทั้งผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกเลยนะฮะ ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจก็ยังมองอีกว่าการป้องกันโรคนั้นย่อมดีกว่าการรักษาโดยการลดปัจจัยเสี่ยงอันดับแรกก็คือถ้างดสูบบุหรี่ได้ก็สามารถที่จะป้องกันได้หลายโรคและอย่างที่สองก็คืออาหารที่รับถวายจากญาติโยมต้องรณรงค์ให้จัดอาหารไม่หวานมันเค็มเพื่อที่จะรักษาสุขภาพนั่นเองครับ
การสูบบุหรี่ในพระภิกษุสงฆ์ก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งในด้านสุขภาพนะครับ ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคของปอดโรคของเส้น หลอดเลือดแล้วก็หัวใจแล้วก็สมองต่างๆก็ยังพบว่าเป็นปัญหาที่มีการเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับผมคิดว่าทางพระภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกับฆราวาสนะครับคือคือจะต้องมีโรคทางพวกนี้มากขึ้นถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีงดสูบบุหรี่ได้ก็เป็นการป้องกันโรคหลายโรคที่มันเกี่ยวกับตัวระบบเส้นเลือดระบบปอดระบบสมองหัวใจอะไรต่างๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราเรื่องอาหารการกินนะฮะต้องบอกพระภิกษุสงฆ์รับประทานอาหารตามที่ญาติโยมมามาถวายก็ถ้าเกิดว่าเราจัดอาหารที่เหมาะสมกับกับ สุขภาพของพระภิกษุสงฆ์นะครับบางทีไม่มันเกินไปไม่เค็มไม่อะไรเกินไปก็จะทำให้สุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ดีขึ้นก็จะเป็นการรณรงค์ในส่วนของการฉันของพระภิกษุสงฆ์และก็การถวายอาหารของฆราวาสและก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะเกี่ยวข้อง
นอกจากบุหรี่ธรรมดาแล้วนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจก็กังวลกับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมีสารนิโคตินสารเสพติดที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดด้วยซึ่งก็มีผลต่อเส้นเลือดกระทบต่อสุขภาพเหมือนกันจากเดิมที่คนมักจะคิดว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่มีผลแต่งานวิจัยก็ระบุชัดเจนแล้วนะครับว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นอันตรายไม่ต่างจากบุหรี่ธรรมดาและยังมีโอกาสติดสารเสพติดชนิดอื่นๆที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ